สว สูงวัยคนไหนชอบกินขนมกินจุกกินจิกมานี่เลย ลุงไก่จะพาทำขนมธัญพืช ใช้งบประมาณเพียง 40 บาท นี่หั่นกล้วยเป็นแว่นๆนะครับ จากนั้นก็เอาถุงพลาสติกใสมาลอง แล้วก็หาแก้วมากด ให้กล้วยแบนๆ จากนั้นแล้วก็ ใส่เมล็ดธัญพืช ซึ่งเป็นเมล็ดทานตะวัน ลุงไก่ซื้อมา 10 บาทนะครับ งาดำซื้อมา 17 บาท กล้วยนี่หวี 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นก็กดอีกครั้งหนึ่งให้เมล็ดธัญพืชเข้าไปในเนื้อกล้วยนะครับ จากนั้นก็ไปเข้าเตาอบไฟอ่อน 15 นาที ลุงไก่ไม่มีเตาอบก็เลยเข้าไมโครเวฟแทนนะครับ ออกมาก็จะหอมกรุ่น ทานได้เลย อร่อยมากๆด้วย
สุขภาพดีด้วย ไปทำกินกันนะทุกคน